แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ค่ะ เปิดปฏิทินการจ่ายเงินออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม และจะมีการดำเนินการจ่ายเงินในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นี้ รับสูงสุดต่อคนต่อรายอยู่ที่ 800 บาท บางท่านนะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ 3 คนอยู่ที่ 2,400 บาทเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดในการจ่ายเงินเป็นแบบไหน พี่น้องประชาชนในกลุ่มไหนที่ได้รับสิทธิ์ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบอกต่อประสบการณ์ดีๆ เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วย ติดตามอัปเดตไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตในส่วนของการเปิดปฏิทินการจ่ายเงิน ในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ปกครองทุกๆท่านที่ลงทะเบียนไว้กับทางสำนักงานประกันสังคมนะคะสุดทางสำนักงานประกันสังคมได้เปิดปฏิทินในการจ่ายเงินเงินสงเคราะห์บุตรให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนแล้วนะคะสำหรับเดือนมิถุนายน 2566 จะตรงกับวันที่ 30 มิถุนายนนี้โอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนการขอรับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรผ่านบัญชีของผู้ปกครองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ลงทะเบียนไว้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของวันที่ 30 มิถุนายนนี้จะตรงกับวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมที่จะมีการโอนเงินให้ ทั้งนี้ใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์นะคะก็คือต้องเป็นผู้ประกันตนคุณพ่อคุณแม่ตามมาตรา 33 และมาตรา 39 หรือว่าคนใดคนหนึ่งนะคะจะได้รับเงินสงเคราะห์ไม่เกินคราวละ 3 คนในทุกๆครั้งต่อเดือน ซึ่งในส่วนของเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ ถ้าหากกรณีเด็กเสียชีวิตหรือว่าความเป็นผู้ปกครองก็สิ้นสุดลงค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะที่เพิ่งมีน้องแล้วก็เพิ่งคลอดบุตรนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคม ในพื้นที่ใกล้บ้านท่าน หรือว่าจะส่งเอกสารทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะคุณผู้ชม นี่คือสิทธิประโยชน์ดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับเงินสงเคราะห์บุตร 800 บาทในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ตารางการจ่ายเงินแจ้งชัดออกมาแล้ว 30 มิถุนายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ